เร็วขึ้นแรงขึ้นประหยัดน้ำมันขึ้น
วันนี้ได้เข้ามาร่วมกิจกรรมกับโค้วยู่ฮะTruck and Camp นะครับแล้วก็ร่วมเป็นคาราวานมา ประมาณ แปดถึงสิบ คันได้นะครับ
ออกจากขอนแก่นมาก็มาแวะหลายที่มากเลยนะฮะกินกาแฟมีแวะทานอาหารริมเขื่อน
วันแรกเราได้ไปห้อยโหนโจรอากาศประทับใจมากเลยไม่เคยที่จะมาทำแบบนี้เลยอันนี้คือครั้งแรกในชีวิตกลัวนะแต่ว่าสนุกมาก
บรรยากาศเมื่อคืนนั่งสัมผัสบรรยากาศถึงตีหนึ่งเลย
ผู้ใดอยากกินก็กินผู้ใดอยากไปเบิ่งคอนเสิร์ตอะไรไปเบิ่งนะครับผมฟรีสไตล์สบายสบายอาหารก็แซ่บครับพี่น้อง
เชฟทำอร่อยทำอร่อย
สายๆจะมีไปเล่นกิจกรรมอีกค่ะจะไปเที่ยวกันแล้วตอนเย็นก็จะมีแคมปิ้งอีกคืนหนึ่งอะค่ะ
คืนนี้น่าจะสนุกกว่าเมื่อคืนเพราะว่าเริ่มรู้จักกันแล้ว
ก็มาห้าคนครับพ่อแม่ลูกก็ลูกๆชอบมากเลยครับกิจกรรมครอบครัวในครั้งนี้ครับ
ถือว่าเป็นทริปที่คุ้มครับสนุกสนานโค้วยู่ฮะนี่รู้จักกันมาประมาณ สี่ห้า ปีนะครับก็ร่วมกันมาสี่ทริปทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศรู้สึกว่าเป็นอีกประสบการณ์ที่เราหาได้ค่อนข้างยากครับกับการใช้ชีวิตในรถบ้านถือว่าคุ้มค่าครับ
ดูคอนเสิร์ตมันมากสนุกมาก
โดยเฉพาะวันสุดท้ายนี่ปิดจนแบบเขาเลิกแล้วไม่ยอมเลิกกัน
ร้องไล่แล้วไล่ก็ไม่กลับ
นอนรถบ้านเป็นครั้งแรกเนาะส่วนมากเราก็จะเป็นกางเต็นท์กันแล้วก็นอนบนหลังคาทุกอย่างมันสะดวกสบายหมดเลย
ได้ข่าวว่าทาง ISUZU นะฮะจะจะทำรถบ้านได้มาเห็นรถบ้านต่างๆที่ที่เข้ามาโชว์ในงานเนี่ยก็มีหลากหลายถ้าทำออกมาก็น่าจะดี
ถ้า ISUZU ทำคิดว่าคงมีหลายคนที่อยากจะใช้โควยู่ฮะต้องเป็นเจ้าแรกที่จะทำรถบ้านแบบนี้
เห็นด้วย
เห็นด้วยเลยเป็นอย่างยิ่งเลยผมเชื่อว่าโค้ชเนี่ยมีศักยภาพที่ทำผลิตผลงานดีๆออกมาได้อยู่แล้วครับผมว่าเป็น สิ่งแปลกใหม่เนาะ
ค่ะใช่
แล้วผมคิดว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับสายแคมป์เลยครับแล้วก็รอติดตามผลงานอยู่ครับ
น่าจะดีนะครับกำลังเล็งไว้อยู่น่าจะเป็นอีกอีกหนึ่งมิติของทาง ISUZU นะครับที่ทำออกมาเพราะว่าโดยพื้นฐานของรถ ISUZU อยู่แล้วนี่ก็ตอบโจทย์ในเรื่องของสมรรถนะแล้วก็เรื่องของการประหยัดน้ำมันอยู่แล้วครับ
ให้รอเลยค่ะคิดว่าต้องมีคนจองเยอะๆแน่นอนเลยไม่ผิดหวัง
จากการได้ลองทดลองขับที่บริษัทโคโยฮะได้ให้รถ ISUZU มิว เอ็กซ์ นะครับ เครื่อง สองจุดสอง Max Force ตัวนี้ลองขับเป็นระยะไกลครั้งแรกในระหว่างการเดินทางผมว่ามันตอบสนองได้ดีมาก คันเร่งเนี่ยเบาๆมันก็เดินทางไปได้เรื่อยๆ
ที่เราอย่างที่เราขับมาเมื่อวานเนี่ยที่ผมสัมผัสได้เลยคือช่วงล่างนิ่มมาก แล้วก็ เวลาเหยียบมันไปเลยอะออกตัวได้ดีมากๆนะครับ แล้วก็นั่งสบายลูกๆก็บอกกว้างนั่งสบาย
เน้นความแรงการประหยัดแล้วก็การบรรทุกนี่ผมว่าเป็นที่หนึ่งอยู่แล้วครับก็สุดยอดเลยครับผม
เร็วขึ้นแรงขึ้นประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น
ต้อง ISUZU
สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
Truck and Camp
คิดถึง ISUZU คิดถึงโคโยฮะ